เด็กชายอ้วนกินบางสิ่งที่ประหลาดเข้าไป วินาทีถัดมาเขาดึงตั๋วทองคำออกมาจากปาก เด็กชายกลายเป็นผู้โชคดีคนแรก เขายังถูกสัมภาษณ์ เพราะตั๋วทองคำจากโรงงานช็อกโกแลต มีเพียง ห้า ใบในโลกเท่านั้นที่ถูกออกโดยเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตวิลลี่วองกา ไม่นาน ตั๋วทองคำใบที่สองก็ตกอยู่ในมือของเด็กหญิงร่ำรวยคนหนึ่ง เพื่อทำให้ความฝันของลูกสาวเป็นจริง พ่อของเธอซื้อช็อกโกแลตทั้งหมดในละแวกนั้น แล้วให้พนักงานช่วยกันแกะห่อออก ห้า วันต่อมา พวกเขาก็พบตั๋วทองคำ เมื่อชาลีเห็นข่าวนี้ เขาก็อดอิจฉาไม่ได้ วันถัดมาเขาหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมา ปรากฏว่าตั๋วทองคำใบที่ สาม ก็ถูกพบแล้ว ผู้ที่ได้รับคือเด็กสาวแชมป์เทควันโด เธอเป็นคนชอบแข่งขันมาตั้งแต่เด็ก บ้านของเธอเต็มไปด้วยถ้วยรางวัลมากมาย ผู้ที่ได้รับตั๋วคนที่ สี่ คือเด็กชายอัจฉริยะ เขาคำนวณหาตำแหน่งของตั๋วทองคำได้ ชาลีแตกต่างจากพวกเขา วันต่อมาเขาพบเงิน สิบ ดอลลาร์บนถนน ดังนั้นเขาจึงซื้อช็อกโกแลตมาหนึ่งชิ้น เมื่อแกะห่อออกมา ชาลีก็ตกตะลึง เขาได้ตั๋วทองคำใบที่ ห้า เช้าวันถัดมาเด็กผู้โชคดีทั้ง ห้า คน ก็เดินเข้าสู่โรงงานช็อกโกแลต พวกเขาได้พบกับเจ้าของโรงงานวองกา ไม่นานพวกเขาก็เข้าไปภายใน เด็กชายอ้วนตื่นเต้นมาก เขาเริ่มกินหญ้า เพราะทั้งหมดทำมาจากลูกกวาด จากนั้นเขาพบว่ามีลำธารช็อกโกแลต จึงก้มลงดื่ม เจ้าของเตือนเขาถึงอันตราย วินาทีถัดมาเด็กชายอ้วนก็ตกลงไปในลำธารช็อกโกแลต ร่างของเขาเปื้อนด้วยช็อกโกแลตเต็มตัว จากนั้นมีการหย่อนท่อยาวลงไปในลำธารเพื่อดูดช็อกโกแลตขึ้นมา แต่ร่างของเด็กชายอ้วนเกินไป เขาติดอยู่ในท่อ ท่อเกือบแตก สุดท้ายเด็กชายก็ถูกดูดหายไป เหตุการณ์ประหลาดยังไม่จบ สาวผมบลอนด์แค่เคี้ยวหมากฝรั่ง จมูกของเธอกลายเป็นสีน้ำเงิน ไม่นานแขนของเธอก็เปลี่ยนสีตาม แล้วร่างกายของเธอเริ่มบวมพองขึ้น วินาทีถัดมาเธอก็กลายเป็นบลูเบอร์รี่ลูกยักษ์ เด็กสาวผมบลอนด์ถูกคัดออกไปอีกคน จากนั้นพวกเขามาถึงห้องทำงานใหม่ มีกระรอกฝูงหนึ่งทำงานอยู่ที่นั่น พวกมันไม่เพียงแต่แกะเปลือกวอลนัท ได้ยังฟังเสียงวอลนัทเพื่อคัดแยกของเสียทิ้งลงหลุม เด็กหญิงร่ำรวยชอบกระรอกเหล่านี้ เธออยากได้สักตัวเป็นสัตว์เลี้ยง แต่เมื่อเธอเอื้อมมือออกไป กระรอกทั้งหมดก็รุมเข้ามา แล้วผลักเธอล้มลง กระรอกตัวหนึ่งกระโดดขึ้นหัวของเธอ แล้วตัดสินว่าเธอคือวอลนัทเสีย ดังนั้นพวกมันจึงผลักเธอลงไปในหลุม ท้ายที่สุดชาลีกลายเป็นผู้ชนะ เจ้าของโรงงานยกโรงงานช็อกโกแลตให้ชาลี แต่ชาลีปฏิเสธเพราะอยากอยู่กับครอบครัว